สุสยมังคะเล อปราชิตาปัญญันเต สีเต ปะทังเวโต สเล อภิเส เก สัพพโพธานังสัพพะ โต ปะโท มาติสุนังตา สังสุมังคารังสุปันธา ทังสุโห ติตังสุขันโน สุมโห โต สัสุยิทังพระมจา ริ ปะทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินัง โย ปิปุระตัง โต ยังมารัตตปาปิมาตุปัง จโย อุโภจยังโหตินันนิ ปโม ติตังสายตาทังสรังภะคะนา สิโน
บัดนี้ ความเป็นมงคลได้ก่อเกิดบัง แล้ว ใครที่ไม่เกี่ยวในมณฑลพิธีขออนุญาตให้ขยับ
พิธีปลุกเสกเหรียญ รุ่น ยอดรวยรวยครับ
นะครับ ลำดับนั้น นะจะได้เข้าถวายจตุปัจจัยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครทั้งนั้น ซึ่ง จะได้ ให้เกียรติ นิมนต์ท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโส ในนามตัวแทนคณะลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา ซึ่ง จะได้ถวายจตุปัจจัยแด่เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ อาจารย์หมอลักษณ์นะรับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
สวัสดีครับสวัสดีเอฟ
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม
ซีทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับผมเนาะ
วะสมิจโตสเพ
เดินทางมาที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาครับผม
ปุเรนตุสังกปา
ผู้คนเยอะมากครับผม
จันโท
ผู้คนเรือนหมื่นนะครับ
ปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสิ สเนจังวุฒาปยายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง
ตุ สัพพมังคลัง
รักขันตุสัมปเทวตา สัมปพุทธา นุภาเวนะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภา เว นะสัทธา โส ทิภ วันตุเต
ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับอะระหัง วางศิลาในการนี้ ทุกท่านน้อมอธิษฐานสาธุดังๆชยันโตโพธิยา ขออัญมณีครับอัญมณี อัญมณีทั้งหมดเลย อัญมณีทั้งหมด เก็บประพัดนึก อัญมณีทั้งหมดเข้ามาเลยครับ ส่งอัญมณีทั้งหมด เกสเอ ปะทเวป คาเลอภิเสเกสามพมุนทานาอาคา ติสุนาคาไม่โปรย
พาทางโสโหติตาสุขันโนสุโมโหตน
จะโสเยทัง
ทางพระมจาริสุปทากินัง ยกัมมังวาจา
กามังวาจากา
กัมมังป
ปะทากินา
ทากินังปทากินัง
กินางมโนกามังปณิ
กัมมังปณิเท
ติเต
เตป
ปะตากินา
ทากินาปทากินา
กินา ตวานารพันตาเท
ตวาน รพันต เท
ปะทากิเน
ป ทา กิ เน
สาธุดังๆสาธุให้ทุกคน นี้เป็นวันมงคลโยมท่านใดที่มีแผ่นทอง
ครับ
หรือปัจจัยที่จะใส่ลงไปในหลุมศิลา
เตรียมไว้เตรียมไว้ นะเตรียมแบงค์เตรียมใบไว้เลยนะครั้งโปรดเราจะได้เงิน
เก้า เอาได้สายสิญจน์โยงมาตรงนี้เลยครับระฆังขอม้วนด้ายสายสิญจน์ลงมาตรงนี้เลย นะเจ้าหน้าที่หอระฆังขอด้ายสายสิญจน์ลงมาได้เลยครับ อ่าเจ้าหน้าที่หอระฆัง จะได้ นี่โยงไว้ได้ผูกได้ให้เจ้าให้เจ้าคุณสมเด็จจับตรงนี้เลยครับ อ้าวโยมขอทางเจ้าหน้าที่เปิดทาง หลวงพ่อไปเลย ยกระฆังเจ้าหน้าที่ช่วยกัน
คนเยอะมากครับผม
ระฆังพิเศษระฆังสำเร็จจากวัดระฆังโฆสิตาราม
ผู้คนเยอะมากครับผู้คนเยอะมากครับผม
โดยหลวงปู่เจ้าคุณวัดระฆังโฆสิตาราม หมายระฆังใบใหญ่
อ้าวเรายกประเคนถวายระฆัง ระฆังของวัดระฆังเป็นระฆังมหัศจรรย์
ครับ
รับแล้วจะได้ยกระฆังณบัดนี้
สา
ชยันโตโพธิยาโมเล
ธุ ยาโมเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวัง
อากายา วัด
วิชโยโหหิชยาสุชยมังกเรนะปรัตปะลังเกสิ
ใจ กา
วิโปคะเลอภิเส
เล ปิเส เก
เกสาพพุทธานังอัง
อาปะโพธา อาคาปะโต
โตปโมทติสุนากาตังสุมังคลัง
สุนั สุมังคลังสุปปาตังสุโห
โสโห ติตังสุขโน
ติตังสุขโนสุมโหโตจะสุ
สุโมโห โต จะสุเย ตีละครั้งเลย ตี
สุปทากินะ
ตีละครังก็พอ
ไอ กาม วะ
อ่า
กามังปทากินังปทากิ
นางปทากินางมโนกัมมังปณิติเตปทากินา
นิติเต
กินากตวานรปันตเต
ปะเท
ป
ปะทากิเนสาธุ
ทากิเนสาธุเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ให้หลวงพ่อสมเด็จ
สาธุ สาธุ
ไปในการ
วันนี้ท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิคุณเมตตาเป็นอย่างยิ่ง
เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเคลียร์ทางให้หลวงพ่อสมเด็จด้วย อขอพื้นที่โยมขยับเพราะว่าอากาศข้างใน หายใจไม่สะดวกเลยเพราะว่าอากาศร้อน
เปิดทางให้เจ้าพระคุณสมเด็จใครที่ใจ เอาปัจจัยไปใส่ที่หลุม
เดี๋ยวส่งหลวงพ่อสมเด็จแป๊บนึงอ่าหลวงพ่อสมเด็จ หลวงพ่อสมเด็จออกจากที่ก่อน
อ่าน้อง
โยมที่จะเอาปัจจัยใบแบงค์อธิษฐานบรรจุไว้ที่แท่นศิลาฤกษ์เป็นมหามงคลยิ่งก็เตรียมแบงค์เตรียมปัจจัยเตรียมเตรียมอะไร
ครับผมเนาะ
อ่าโยมเตรียมแบงค์เตรียมใบไว้นะ
เราส่งหลวงปู่ก่อน
สาธุสาธุสาธุ
อ่าน พนมมือ ที่ฐาน ปัจจัยของข้าพเจ้า
ปัจจัยของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาด้วยบริสุทธิ์
เปรียบประดุจดังดอกบัว
เปรียบประดุจดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นเหนือหัว
บูชาพระพุทธ
บูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
น้อมร่วมสร้างบารมี
น้อมร่วมสร้างบารม
กับองค์หลวงปู่ศิลา
ี กับองค์หลวงปู่ศิลา
สิริจันโท
สิริจันโท
พร้อมด้วยเจ้าประคุณสมเด็จ
พร้อมด้วยเจ้าประคุณสมเด็จ
พระมหาราชมงคลมุน
พระมีหาราชมงคลมุนี
ในการนี้
ในการนี
ขอ้บุญนี
ข้อบุญนี
จง้พลันสำเร็จ
จงพันสำเร็จ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด เทวดารับรู้อารมณ์มาชื่นใจ